สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโป้ง Mushroom Car นะครับวันนี้มีรถจะมาขาย1คันนะครับเป็นรถ Honda Civic นะครับ FB Boy นะครับปี 2014 จดปี 2015 นะครับตัวรถเนี่ยเป็นรุ่น e-Sport นะครับเป็นสีขาว Taffeta White นะครับเดี๋ยวพาไปชมรถกันครับว่ารถเป็นยังไงบ้างไปก็ ด้านหน้านะครับก็ตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นตัว e-Sport นะครับเชนแล้วเรียบร้อยนะกระจังหน้านะครับก็จะเป็นโครเมียมนะครับด้านในจะเป็นรังผึ้งนะครับด้านล่างเนี่ยนะครับจะเป็นตัวสเกิร์ตนะครับที่ติดมาจากโรงงานเลยนะครับจะเป็นสีดำตัดกับสีขาวนะครับแล้วก็จะมีคิ้วโครเมียมอยู่ด้านในนะครับก็สวยงามลงตัวเลยนะครับอันนี้แต่งมาจากโรงงานเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องทำเพิ่มไฟหน้าเนี่ยนะครับก็ใสๆเลยนะครับ ไม่มีแตกไม่เหลืองนะครับ ขนาดยางเป็นขนาด205 55 16นะครับเป็นยางโยโกฮาม่า DB Aspect นะครับสัปดาห์ที่ 4 ปี 2021 นะครับก็ดอกยังเหลืออยู่เยอะเลยนะครับก็ยังถือว่าใช้ได้ ใช้งานได้เลยนะครับก็ ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับขนาดล้อแม็กเนี่ยนะครับก็เป็นล้อขนาด 16 นิ้วเป็นลาย มาจากโรงงานเลยนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับกับสีเงินตัดกันนะครับผมด้านข้างนะครับก็จะมีสเกิร์ตข้างนะครับติดมาจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำนะครับที่กระจกข้างเนี่ยก็จะมีไฟเลี้ยวมอง ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับมือจับเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับทั้ง4บานเลยนะครับแล้วก็ จะมีตัวปุ่มเปิดปิดรถนะครับกดไว้เปิดหรือปิดรถถ้ามีกุญแจอยู่ที่ตัวนะครับก็สามารถเปิดปิดรถได้จากที่ปุ่มนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตัวถังด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวถังเดิมๆทั้งคันนะครับ หมุดนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ภายในเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับตัวนี้ เป็นตัว e-sport ภายในดำนะครับถ้าเป็น FB รุ่นแรกๆเนี่ยจะมีภายในครีมนะครับภายในดำนะครับแล้วแต่สีตัวรถนะแต่ถ้าตัวนี้เป็นตัว e-sport เนี่ยภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ก็เม็ดอาร์คอยู่เดิมทั้งหมดนะครับ ไมล์น้อยด้วยนะคันนี้นะครับวิ่งแค่ประมาณแสนเดียวเท่านั้นเองแสนนิดๆนะครับ ก็กุญแจจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดนะครับ อยู่ที่กุญแจด้วยนะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับ เป็นตัวสปอร์ตนะครับ อันนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะครับแต่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีไฟเบรกนะครับ พร้อมสปอยเลอร์นะครับ อยู่บนฝากระโปรงนะครับ ด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะมีเป็นสเกิร์ตนะครับ ติดมาจากโรงงานเลยด้านล่าง เป็นสีดำตัดกับสีขาวนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดนะครับ กล้องมองหลังนะครับก็อันนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดมาจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู ด้านท้ายรถ ไปด้วยนะครับ หลังเดิมๆเลยนะครับ กาวไข่ไก่นะครับ อยู่เดิมนะครับ ไม่มีการทำใด ๆ มาทั้งสิ้นนะครับ ฝาเดิมนะครับ รถเดิมมากๆเลยนะครับ รับประกันโครงสร้างตัวถังนะครับ ว่ารถไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะครับ ถ้าซื้อไปตรวจสอบพบเจอมีชนเนี่ยเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ ก็อันนี้เป็นภายในดำ ได้เป็นสีขาวนะครับ อันนี้
ก็อันนี้เม็ด
เบาะอาร์คเดิมๆเลยนะครับ อันนี้ให้ดูเผื่อลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกมาดูรถที่ร้านเราก็สามารถซื้อขายออนไลน์ได้เลยนะครับ จัดส่ง ถึงบ้านเลยนะครับ ก็ อยู่ที่ว่าลูกค้าอยู่ใกล้ไกลนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ก็ส่งให้ฟรีนะครับ ถ้าอยู่ไกลก็ ถ้า ไม่ได้ไกลมาก เราก็ยังส่งฟรีนะ แต่ถ้าปัตตานีก็ไม่ไหวนะ บอกก่อนเพราะว่าลูกค้าบางท่านอยู่ปัตตานีส่งฟรีไม่ไหวครับ นี้เดี๋ยวถึงภายในนะครับ ภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ แล้วก็ เบาะเนี่ยจะเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ8ทิศทางเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงนะครับ เอนได้นะครับ ที่พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มีปุ่ม Cruise Control อยู่ด้านขวามือนะครับ ด้านซ้ายเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก็คือสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงจากที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านตรงนี้ก็จะมีรับสายโทรศัพท์นะครับ วางสายโทรศัพท์ได้จากที่พวงมาลัยเช่นกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยลูกค้าอัปเกรดจอมาแล้วเรียบร้อยนะครับ น่าจะเป็นจอ Android นะครับ ขนาดประมาณ 10 นิ้วนะครับ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ครับ สามารถดู YouTube แล้วก็ Netflix ได้นะครับแชร์เน็ตจากมือถือได้นะครับแอร์เนี่ยจะเป็นแอร์ออโต้นะครับ ก็ มีตัวเลขบอกอุณหภูมินะครับ ตัว e-sport เนี่ยจะเป็น Air Auto ไม่ใช่ Air Bit นะครับ ก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ มีช่องเชื่อมต่อ HDMI นะครับ อยู่ในนี้ด้วยเป็นช่อง USB นะครับ ไว้ เสียบชาร์จโทรศัพท์นะครับ ได้เลย แล้วก็ด้านบนมี ไฟอ่านแผนที่นะครับ ภายในเนี่ยเบาะไม่มีขาดไม่มีแตกลายงานนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์สภาพค่อนข้าง ดีเลยทีเดียวนะครับ ประมาณ 90-95% เลยนะ ด้านหน้าจอเนี่ยครับก็จะเป็นด้านล่างจะเป็นมาตร วัดรอบนะครับ ด้านบนก็เป็นตัวเลขบอกความเร็วนะครับ ด้านขวานะครับ เป็นเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเป็นอุณหภูมิห้องเครื่องต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดู ด้านหน้ารถนะครับ ว่ารถ ด้านหน้าสวยไหมเป็นยังไงบ้างนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับหมด68มกรานะครับผมฝาเดิมเลยนะครับสติกเกอร์ H Mark นะครับจากโรงงานต่างๆน้ำยาแอร์นะครับสติกเกอร์จากโรงงานมก.นะครับอยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับด้านหน้าคานเดิมนะครับหมุดนะครับ เดิมหมดนะครับ หมุดกลมทุกอันนะครับไม่มีทำมานะครับ ด้านหน้านี่ ใสๆเลยนะครับ คานหน้าซ้ายขวาเดิมทั้งหมดนะครับผมก็รถอยู่ใน เกณฑ์เรียกได้ว่าสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับอันนี้2ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนนะครับก็วันนี้ผมขายให้อยู่ที่ราคา 419,000 บาทนะครับผ่อนเนี่ยเดือนละประมาณ 7,000 บาทนะครับผ่อนได้สูงสุด84 งวดเลยนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย2ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับ อยู่กรุงเทพปริมณฑลไม่ไกลมากนะครับส่งฟรีแต่ถ้าปัตตานีส่งไม่ฟรีนะครับต้องมีค่าใช้จ่ายเจอวันก่อนปัตตานีบอกให้ส่งฟรีไม่ไหวครับนะฮะไกลไปนะแล้วก็ อันนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับไม่สะดวกมาที่ร้านนะครับเรามีไฟแนนซ์บริการถึงบ้านเลยนะครับไม่สะดวกมารับรถนะครับก็อย่างที่บอกนะครับถ้าอยู่ไม่ได้ไกลมากเราส่งให้ฟรีนะครับก็ถ้าไฟแนนซ์ส่งไฟแนนซ์ผ่านก็ส่งได้เลยนะครับรถพร้อมนะครับ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0853154242 หรือที่ LINE @MUSHROOMCAR ที่เพจ Mushroom Car ก็ได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันเดี๋ยวนี้โป้งลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ